สวัสดีค่ะคุณต้นท่านขอบคุณหลายๆเด้อประเดี๋ยวก็ยังบ่ทันผ่านอยู่เจ้าได้พินไปน้อเนาะยังอยู่บ่เนาะพี่น้องเอ้ยได้พินไปเนาะประเดี๋ยวไปเฮ็ดอั่นติดต่ออั่นโอไปเฮ็ดอั่นเขาเอิ้นต่อกิ่งเนาะพี่น้องต่อกิ่งต้นดอกเข็มสิเฮ็ดให้เป็นต้นดอกเข็มห้าดอกก็เลยไปต่อกิ่งไว้เดี๋ยวสิไปเอาให้พี่น้องไปเบิ่งนำจักหน่อยก่อนเนาะโอ้ยส่ำนี้ก็เศร้าพี่น้องเอ้ยต่อกิ่งต้นดอกเข็มสิต่อให้มันเป็นนั่นต้นเดียวห้าสีพี่น้องเฮ็ดคืออั่นอาจารย์เพี้ยนประเด็นไปเบิ่งคลิปอาจารย์เพี้ยนก็ขอโทษเด้อที่อั่นเอ่ยชื่อเอ่ยนามเพิ่นเดี๋ยวประเด็นสิให้เบิ่งมื้อนี้ประเด็นต่อมันเชื่อมต่อออกออกยอดออกดอกแล้วเดี๋ยวเอาไปให้พี่น้องไปเบิ่งนำให้พี่น้องไปเบิ่งนำกันไปเบิ่งข้างนอกนำกันพี่น้องเบิ่งจะค่อยมาข้างในเบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งนี่ประเด็นเฮ็ดจั่งซี้ต่อนี่ประเด็นเพิ่งเอาออกเมื่อกี้นี่มาแกะถุงออกแล้วพี่น้องนี่ถุงถุงที่ประเด็นครอบไว้กำลังเพราะว่าเขาปลงยอดเขาได้สี่สิบห้ามื้อแล้วนี่เขาปลงยอดแล้วหม้องประเด็นเอาอันอันกิ่งเสียบเข้าไปนี่เนาะพี่น้องเนาะผ่าแล้วก็เอากิ่งเสียบเข้าไปนี่หม้องหม้องเสียบเข้าไปนี่เขาปลงยอดแล้วประเด็นก็เลยถอดออกอันนี้เป็นดอกแล้วบ่ฮู้ว่าสิดอกสีใดเนาะพี่น้อง